กาฬสินธุ์ ศาลกาฬสินธุ์บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติพระราชินี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นำคณะผู้พิพากษา บุคลากรและเจ้าหน้าที่ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณหน้าอาคารศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นางสาวโกมลลดาไกรสิงห์ผู้พิพากษาหัวหน้าชั้นคณะชั้นต้น ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาววัฒนานันท์ธรรมบุตรผู้อำนวยการศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ นายภูลศักดิ์นามเพ็ง ส่วนช่วยอำนวยศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้พิพากษาศาลจังหวัดกาฬสินธุ์บุคลากรเจ้าที่ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ กิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะมีการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และทัศนียภาพบริเวณโดยรอบอาคารของศาลจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้เกิดความสวยงามสะอาดพร้อมเป็นสถานที่ให้บริการประชาชนแล้ว ยังเป็นการร่วมกันทำความดีแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีอีกด้วยครับ News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน